สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมตรงนี้เป็นค่าตอบแทนต่อ 1 งานนะครับถ้าเราทำหมดนี่เลยนะครับทำหมดทุกงานเลยเนี่ยก็จะรวมเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ 364 บาทจุด94 สตางค์นะครับอันนี้ผมบวกเครื่องคิดเลขไว้ให้นะนี่ครับคือค่าตอบแทนที่เราจะได้รับเป็นค่าเงินบาทเลยต่อ 1 งานนะครับสูงสุดที่ 101 บาทเลยนะครับผมอันนี้คือค่าตอบแทนต่องานเนาะใครที่อยากจะลองทำดูเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินบาทเลยต่อ 1 งานนะครับผมทำอย่างไรดูได้ในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์กันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android และก็ iOS นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับก็ดูในคลิปทางด้านขวามือจะมีรูปแอป แล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับการดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะ สำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้นะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับรูปแอปก็จะเป็นตัวหมูกระปุกออมสินสีแดงแบบนี้เลยนะหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้จะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะพอเราติดตั้งแล้วก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดเปิดแอปขึ้นมาทำเงินได้เลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับมีทั้งหมด 5 เมนูด้านล่างนะครับต่อมานะครับเรามาทำความรู้จักนะครับในส่วนของแอปนี้กันว่าใช้ในการหารายได้อย่างไรนะครับในการทำเงินจากแอปนี้เนาะการทำรายได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูทีละขั้นตอนก่อนเลยนะครับเริ่มจากเมนูที่ 1 ด้านล่างซ้ายมือนะครับตรงนี้เนี่ยมันเขียนคำว่าการจ่ายเงินกดเข้ามาก่อนนะครับการจ่ายเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยเราสามารถเลือกรายการที่เราต้องการถอนไว้ก่อนล่วงหน้าได้โดยการเปลี่ยนใบคำสั่งนะครับใบสำคัญตรงนี้เนาะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีของรางวัลที่เราสามารถเลือกไว้ล่วงหน้าได้นะครับก็จะมีของรางวัล Lazada นะ Lazada เนี่ยก็จะตั้งแต่ 1 บาทถึง 50 บาทนะครับ Shoppee Pay 200 ถึง 1,000 บาท GrabMart นะครับ50 ถึง 400 บาทอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันใช้ทำอะไรเนาะ100 แล้วก็ 600 นะครับสูงสุดเนาะแล้วก็จะมี Coffee นะครับผม250 บาท Starbucks 100 ถึง 1,500 บาท แล้วก็เป็น Grab นะ50 บาทถึง 250 บาท AIS นะครับ One-2-Call นะครับเป็นการแลกในส่วนของการเติมเงินเข้าซิมมือถือเนาะ10 บาทถึง 60 บาทนะครับตามนี้สมมุติว่า เราต้องการอยากจะแลกนะครับในส่วนของรางวัล Shoppee Pay 200 เราก็เลือกเป็น 200 บาทไว้นั่นเองนะครับง่ายๆแค่นี้เลยในการเลือกรายการที่เราต้องการถอนไว้ล่วงหน้านะครับเมนูที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของประวัติการจ่ายเงิน ประวัติการจ่ายเงินนะครับเราสามารถดูประวัติธุรกรรมนะครับตรงนี้ได้เนาะว่าเราเนี่ยทำการถอนไปกี่รายการแล้วนะครับของรางวัลต่างๆที่เราเคยแลกไปเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงหน้านี้ทั้งหมดเลยเมนูต่อไปเป็นเมนูที่ 3 การสำรวจการทำรายได้ของแอปนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 วิธี 1 คือการทำการสำรวจก็คือการตอบแบบสอบถามตอบแบบสำรวจออนไลน์ที่มีค่าตอบแทนขึ้นมาให้เราดูตรงหน้านี้เลยแบบที่ 2 ที่เราจะมีรายได้นะครับก็คือการแนะนำเชิญชวนเพื่อนนั่นเองในการเชิญชวนเพื่อนเนี่ยถ้าเราไม่ถนัดเราไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นนะครับเรามาโฟกัสตรงการทำเงินตรงนี้ดีกว่านะครับในการทำเงินตรงนี้นะครับเขาจะให้ค่าตอบแทนเป็นเงินบาทของเราเลยนะเป็นค่าตอบแทนเงินบาทนะครับตรงนี้นะ 29 บาทจุด29 สตางค์นะครับใช้เวลาทำ11 นาทีนะครับเขาก็จะบอกตามนี้เลยนะถ้าตรงนี้เนี่ยเรารวมเป็นยอดเงินเนี่ยก็ประมาณ360 กว่าบาทเลยนะครับถ้าเราทำได้เงินตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าได้เงินเยอะมากๆต่อ1วันนะในส่วนของงานเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาให้เราทำเรื่อยๆนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำในวันนี้เลยนะมันก็จะมีงานเข้ามาดองไว้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวงานเนี่ยมันมีระยะเวลาจำกัดเพราะว่ามีคนใช้งานเนี่ยหลายคนนะครับใครที่ทำทันเนี่ยก็จะได้รับค่าตอบแทนส่วนใครที่ทำไม่ทันเนี่ยก็รอในงานต่อไปเนาะอันนี้ก็เป็นงานตัวอย่างนะครับที่เขามีให้เราทำเป็นค่าตอบแทนเป็นเงินบาทเลยส่วนใครที่ทำเงินจากแอปนี้อยู่เนี่ยคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือค่าตอบแทนเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้รับสูงนะครับแล้วก็ยังไม่มีโบนัสในการใช้งานเนาะประมาณนี้วิธีการทำก็กดเข้าไปทำตรงหน้างานได้เลยนะกดเข้าไปแล้วก็ตอบข้อมูลต่างๆนะครับเขาจะมีคำถามมี choice ให้เราเลือกแนะนำให้เราอ่านหัวข้อนิดนึงแล้วก็เลือก choice ในการตอบนะครับแนะนำให้เราตอบตามความจริงของเรานะครับอย่าตอบมั่วนะครับเรามาดูที่เมนูที่ 4 ตรงรูปการตั้งค่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นมากกว่านะครับมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรางวัลนะครับจากการแนะนำเชิญชวนเพื่อนนั่นเองแนะนำเพื่อนให้รู้จักแอปนี้นะครับและรับรางวัลเมื่อเพื่อนของคุณทำแบบสำรวจ 10 รางวัลนะครับ10 รายการเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนของคุณเนี่ยก็จะได้รับโบนัส 10% แล้วก็สำรวจ สำหรับแบบสำรวจ 10 ครั้งแรกเนี่ยเป็นโบนัสสัปดาห์แรกด้วยนะครับก็คือถ้าเราไปแนะนำเพื่อนนะครับ1คน2คนหรือว่ากี่คนก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่ใช้งานเลยเขาไม่ทำเงินเลยอันนี้เราจะไม่มีรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองเพราะว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยแอปนี้เนี่ยไม่ได้การันตี 100% การใช้งานนะครับก็จะต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาจะต้องทำแบบสอบถามต้องมีการทำรายได้ในแอปนี้ด้วยนั่นเองนะครับคุณได้รับเงินสูงถึง 84 บาท.16 สตางค์เมื่อเพื่อนของคุณเข้าถึง 10 รายการสำเร็จนะครับก็คือมีการทำแบบสอบถาม 10 รายการเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราได้รับถึง 84 บาทเลยนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้คาดหวังเนาะเพราะว่าการทำตรงนี้มันอยู่ที่การเชิญเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนเราไม่ทำเราก็ไม่ได้เราจะต้องไปทำเงินเองให้ประมาณสัก 90% แล้วกันนะครับในส่วนของการทำเงินเองการเชิญเพื่อนเพียงแค่ 10% เท่านั้นเนาะ แล้วก็ 10% เป็นโบนัสนะครับสำหรับการทำสำรวจนะครับ 10 ครั้งแรกใน 7 วันนะเราก็จะได้รับ 10% รายละเอียดนะครับเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ rate นะครับ rate ดอลลาร์นะที่เราจะได้รับในแต่ละประเทศเนาะเขาจะมีตัวย่อหน้าประเทศนะครับนี่ครับตัวย่อประเทศเนาะแล้วก็มาดูว่าเราได้ rate เท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจว่ามี TH หรือเปล่านะครับแล้วก็มาเลื่อนดูนะต่อมานะครับแสดงในส่วนของเพื่อนที่เราได้รับเชิญนะครับก็คือเชิญเพื่อนไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนที่ผมทำการแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับก็ยังไม่ถึง 10% เนาะในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับก็ประมาณนี้รหัสเชิญนะครับของเราดูตรงนี้เลยนะครับถ้าเราต้องการใช้ในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อก็เป็นรหัสโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีการตั้งค่านะครับตรงรูปมากกว่าเนี่ยมันก็จะมีการแนะนำเพื่อนการเปลี่ยนแปลงโปรไฟล์เปลี่ยนรหัสผ่านการอัปเดตการแจ้งเตือนการลบบัญชีเปลี่ยนภาษาเงื่อนไขความเป็นส่วนตัวสำนักพิมพ์แล้วก็ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวนะครับประมาณนี้ส่วนช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นการแจ้งปัญหาต่างๆที่เราพบเจอนะครับแล้วก็สามารถมาแจ้งตามหัวข้อคำถามตรงนี้ได้นะครับมีทั้งหมด 11 หัวข้อเนาะแล้วก็มีการสร้างตั๋วนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการสร้างตั๋วอะไรนะอันนี้ก็ขอข้ามแล้วกันสำหรับรหัสเชิญนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันกรอกโค้ดตรงไหนนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับประมาณนี้การใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้ส่วนการถอนเงินก็ตามที่ผมได้แนะนำไปตรงหน้าเมนูที่1นะครับก็สามารถแลกได้เลยเมื่อเราทำยอดครบตามจำนวนนะครับถ้าใครสนใจในแอปนี้เนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ